นะครับก็คือตัวนี้เรามีการแต่งนะครับเพิ่มเติมให้ในส่วนของล้อแม็กนะครับแล้วก็มีในส่วนของเครื่องเสียงนะครับที่เพิ่มขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีครับพวกผม Nut four car นะครับวันนี้เราพามาทำความรู้จักกับ อัลเมร่าตัว S กันนะครับก็คือตัวนี้คือหาดูได้ยากมากเลยนะครับเดิมทีตัวนี้คือจะเป็นล้อกระทะนะครับแล้วก็จะไม่มีแม็กเลยนะครับภายในก็คือจะเป็นเดิมๆเลยไม่มีเครื่องเสียงไม่มีวิทยุเลยแต่วันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวนะครับก็คือตัวนี้เรามีการแต่งนะครับเพิ่มเติมให้ในส่วนของล้อแม็กนะครับแล้วก็มีในส่วนของเครื่องเสียงนะครับที่เพิ่มขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับอย่างที่หนึ่งเลยนะครับเรามาดูกันเลยตัวนี้เราแถมล้อขนาดสิบห้านิ้วให้ลูกค้านะครับมาพร้อมกับยางของดันลอปนะครับตัวนี้ยางจะเป็น หนึ่งเก้าห้า หกห้า อาร์ สิบห้า นะครับตัวนี้ได้แม็กขนาดสิบห้านะครับแล้วก็ปัดเงาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีปั๊มคาลิเบอร์นะครับแถมให้ด้วยนะครับเป็นสีแดงนะครับเรื่องสเปคล้อเนี่ยครับลูกค้าสามารถเลือกสเปคได้นะครับว่าชอบแบบไหนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราพาวนดูรอบรถกันนะครับ ครับเรามาดูในส่วนของภายในนะครับตัวนี้จะเพิ่มเติมในส่วนของเบาะหนังให้นะครับเดิมทีตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าแต่เราเพิ่มเติมเป็นเบาะหนังให้ตัวนี้จะเป็นทูโทนดำกับเทานะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องเสียงเนี่ยตัวนี้จะไม่มีเครื่องเสียงเลยแต่ว่าเราติดเป็นหน้าจอ Android นะครับขนาดสิบนิ้วทัชสกรีนนะครับรองรับระบบบลูทูธ Apple CarPlay นะครับ Android Auto ได้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของลำโพงตัวนี้ไม่มีนะครับแต่ว่าเราก็ติดเพิ่มเติมให้นะครับ ครับก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่สนใจ รถ อัลเมร่านะครับก็สามารถ inbox หรือเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับก็วันนี้เรามารีวิวคร่าวๆนะครับเจอกันคลิปถัดไปครับบ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณครับ